สวัสดีเช้านี้จ้า วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวคาเฟ่พาวินี ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปซื้อขนมกัน ไป นำไปเลยใครรู้ว่าขนมขายตรงไหน ไป เดินธันวาไม่เอาแล้วลูกไป
เดินไปเลย
สวยมากเลย ตรงนี้เป็นซุ้ม มีซุ้มต้นไม้สวยๆด้วย
ค่อยๆค่อย
เดินดีๆลูก ดูน้ำด้วย โอ้ บรรยากาศสวยมากเลย เด็กๆชอบมาก
นั่งสิ นั่งสิ นั่งถ่ายรูป
โอ้ ตรงนี้มีนกด้วย มีนกด้วย นกอะไรนี่ฮะใครรู้บ้างนกอะไรลูก ฟลามิงโก้หรือเปล่า ฮะ อ๋อน้องยังรู้เลย น้องยังรู้เลย <laughs> น้องตัวเล็กๆยังรู้เลยว่าฟลามิงโก้ โอ้ นกฟลามิงโก้เต็มสวนเลย เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย มีสวนคนแคระด้วยมาดู นี่สวนคนแคระก็มี ใครจะเป็นคนแคระใครจะเป็นสโนไวท์ ไหน เอ้า น้ำลูกน้ำ เดินดีๆ มีน้ำด้วยเมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ น้ำท่วม เลยตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดก็มี